นี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีก องค์หนึ่งครับผมหรือว่าดอกหนึ่งก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ครับนั่นก็คือตะกรุด จะว่ารุ่นแรกก็ได้นะครับเป็นตะกรุด หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผม ต้องขอเท้าความไว้ก่อนนะครับว่าตะกรุดดอกนี้ผมได้มาจากน้องอาร์มหรือว่าอาจารย์อาร์มนะครับ ซึ่งตอนนั้นแกยังไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะอาจารย์ของ <laughs> อาจารย์ของศิษย์หลายคนนะครับแกพูดง่ายๆก็เป็นคล้ายๆกับ คนที่ ถือศีลภาวนาแหละครับเป็นบางคนก็เรียก เป็นครูผู้รู้เกี่ยวกับศาสตร์ศิลป์ต่างๆนะครับผม ตะกรุดดอกนี้ แกบอกว่าแกได้มาจากมือของหลวงปู่พระมหาศิลาตั้งแต่ โอ้โหตั้งแต่ปีห้าสิบ เศษๆนั่นแหละครับประมาณห้าสิบยังไม่ถึงกว่าด้วยนะครับประมาณห้าสิบต้นๆ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามประมาณนี้นะครับ อยู่อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับห้าสิบกว่าๆนะครับ ได้มาจาก ถ้าจำไม่ผิดแกบอกว่าได้มาจากจังหวัดชัยภูมินะครับตั้งแต่สมัย พระหลวงปู่พระมหาศิลาอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ เอาได้ไปกราบไปกับเพื่อนนะครับผมได้ไปกราบ ครูบาอาจารย์ พาไปกราบหลวงปู่พระมหาศิลาท่านก็ได้เขียน จานให้นะครับจานม้วนๆม้วนๆให้ แล้วท่านก็โยนให้นะครับผมท่านได้โยนให้บางคนก็ไม่ได้ นะครับบางคนก็ไม่ได้บางคนก็ได้มานะครับพี่วินเพื่อน เป็นตะกรุดทองเหลืองนะครับ บางคนก็ได้เป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับเป็นตะกรุดแบบนี้ บางคนก็ได้เป็นตะกรุดปลากระป๋องก็มีนะครับตามที่แกเล่าให้ฟังบอกว่าบางคนก็ได้ที่ไปด้วยกันได้ได้ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ได้เป็นพระเป็นเหรียญ เป็นตะกรุดปลากระป๋อง เมื่อก่อนยังไม่มีเหรียญหรอกครับท่านยังไม่มีเหรียญนะครับต้องขออภัยด้วย ในยุคนั้นก็ถือว่าสมัยนั้นก็ว่าได้เพราะว่าตั้งแต่โน้นตั้งแต่สมัย หลวงปู่พระมหาศิลายังเป็นหนุ่มอยู่นะครับผมยังไม่ อายุเยอะขนาดนี้นะครับพี่ปินเพื่อนนะนะครับตั้งแต่ท่านอยู่ ชัยภูมิ นะครับที่ว่าเป็น ผมก็ไม่เชื่อนะครับที่แรกว่า ระดับอาจารย์อามไม่เคยโกหกใครนะครับแกก็บอกว่าได้มาจากมือหลวงปู่ศิลาจริงๆนะครับตั้งแต่ท่านจำพรรษาอยู่ที่ชัยภูมิ ผมก็เลยขอขอแกะดูนะครับแกะดูด้านในขออนุญาตตะปูเด้อ นะครับแกะดูด้านในอย่างนี้นะครับขออนุญาต แกะต่อหน้าอาจารย์อามหรือว่าน้องอามเลยนะครับเพราะว่า อายุอ่อนกว่าผมหลายปีนะครับเห็นไหมครับนี่ครับยันเอกลักษณ์ยันของปู่พระมหาศิลาขออนุญาตตะปูเด้อขออนุญาตเผยแผ่บารมี จะเป็นแบบนี้ครับยันพระหลวงปู่พระมหาศิลาจะเป็นแบบนี้ท่านจะจานแบบนี้ หมุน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 อย่างนี้แหละครับเห็นไหมครับอยู่ในคลิป หรือว่าอยู่ในหลายๆช่องนะครับลองไปเสิร์ชดูนะครับผมนี่คือเอกลักษณ์ของหลวงปู่พระมหาศิลาท่านจะจานแบบนี้จานยันแบบนี้ นะครับท่านจะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้นะครับ แต่ท่านใช้พลังจิตท่านคงจะใช้ พลังจิตแหละครับอธิษฐานจิตนะครับผมอธิษฐานจิตให้วัตถุมงคลนั้นมีความขลัง แต่จานจานแบบนี้คือหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผม มีองค์เดียวเท่านั้นนะครับผมในโลกก็ว่าได้นะครับผมผมเลยเชื่อว่านี่คือตะกรุดหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับพี่น้องครับ เชื่อโดยไม่มีข้อแม้นะครับผม อาจารย์อาร์มแกก็ได้มาหลายๆไปกับเพื่อนหลายคนนะครับผมบางคนก็ได้เป็น ตะกรุดปลากระป๋องนะครับเป็นปลากระป๋องอันนี้เป็นทองแดงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตะกรุดทองทองเหลืองเลยครับแผ่นทองแดงทองเหลืองเรานี่แหละ ตามร้านค้าทั่วไปนะครับเมื่อยุคก่อนสมัยก่อน พวกเครื่องทองเหลืองหรือว่าทองแดงจะหาหาได้ยากหน่อยนะครับ ท่านหลวงปู่พระมหาศิลาท่านก็ได้นำ ปลากระป๋องที่ ท่านฉันแล้วหรือว่าทางลูกศิษย์ลูกหาได้กินแล้วนะครับผมกินหมดเป็นกระป๋องเปล่า มาทำการรีดเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วมาตากแห้งทำความสะอาด จานเป็นตะกรุด ห้อยคอน้องหมานะครับผมห้อยคอสุนัขนะครับ ก็ ก็เคยมีตำนานมาแล้วนะครับผมอย่างที่ได้เคยได้ยินกันมานะครับแต่ดอกนี้ไม่ใช่ปลากระป๋องอันนี้เป็นทองเหลือง นะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับในนี้มา ลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันผมไม่คิดว่าจะปล่อยหรือว่าไม่คิดว่าจะให้บูชาต่อนะครับพี่ๆเพื่อนครับ มาลงให้เป็นวิทยาทาน หรือว่าไม่ไม่ใช่วิทยาทานมาลงเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับผม แล้วก็ดีใจด้วยว่าผมได้สิ่งที่เป็น เป็นค่าทางจิตใจนะครับผมมายึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับที่สำคัญคือเป็นรุ่นแรก ก่อนที่ท่านจะมาอยู่ กาฬสินธุ์นะครับผมก่อนที่ท่านจะมาอยู่พระธาตุหมื่นหินเขาวง นะครับก่อนที่ท่านจะมาอยู่แกเปะกาฬสินธุ์นะครับผม โอ้โหสมัยท่านไปอยู่จังหวัดชัยภูมิผมก็ไม่เคยรู้นะครับว่าท่านเคยไปอยู่ชัยภูมิด้วยหรือนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาผมได้มานะครับพี่เพื่อนๆต้องขอบคุณอาจารย์อามหรือว่าน้องอามด้วยที่มอบให้มานะครับตะกรุดมีความยาว วัดดูก่อน ตะกรุดมีความยาวสี่นิ้วนะครับนี่ครับความยาวสี่นิ้ว หรือประมาณสิบเซนนะครับสิบเซนติเมตรความยาวประมาณสี่นิ้วก็ขนาดพอดีแหละครับ เมื่อกี้ผมก็ไป ซื้อหลอดมานะครับผมผมจะเข้าในหลอดนะครับเอาเข้าในหลอดพลาสติกมาห้อยคอ เพราะว่าผมจะเอาเหรียญมาไว้ตรงกลาง นะครับห้อยห้อยตะกรุดไว้ด้านบนเหรียญตรงกลาง พอดีนะครับเมื่อกี้ไปจอดซื้ออยู่ที่ ในเมืองนะครับผมในเมืองขอนแก่นนี่แหละ พอดีนะครับผมเพราะว่าผมก็มีเหรียญ แล้วก็พระผงหลวงปู่ศิลาก็มีหลายองค์พอสมควรนะพี่น้องครับพอดีได้มา ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มานะครับพี่น้องครับ นี่ครับต้องขอบคุณอาจารย์อาร์มมากนะครับที่แบ่งปันให้พี่ชาย คือเขามีนี้เขามีดอกเดียวนะครับอาจารย์อาร์มมี แกมีดอกเดียว นะครับแกมีแค่ดอกเดียวแต่แกก็เห็น เห็นว่าไปงานพูดง่ายๆคือเห็นไปงานบวงสรวง หรือว่างานวันวันเกิดของแกแกก็ แบ่งปันให้มานะครับต้องขอขอบคุณน้องมากครับหรือว่าอาจารย์อามมาก นี่ครับ เป็นทองเหลืองเก่า มองไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มันจะหกโมงเย็นอ่า จะหกโมงเย็นแล้วครับพี่พี่เพื่อน อ่าสิบแปดนาฬิกาจะสิบแปดนาฬิกาแล้วผมเพราะว่าผมวันนี้ผมทำการ ลงคลิป อัดคลิปให้พี่เพื่อนมืดนะครับผมเพิ่งจะเข้าบ้านเมื่อกี้ นะครับเพิ่งจะเข้าบ้านเมื่อกี้ไปหา เลาะซื้อหลายๆอย่าง <laughs> นะครับพอดีไปเจอหลอดมาใส่ตะกรุดพอดี นะครับพี่น้องครับความยาวสี่นิ้วโอ้โหสาธุบารมี ที่ได้มาก็ต้องขอบคุณอาจารย์อาร์มที่แบ่งปันให้พี่พี่ชายคนนี้ครับมาไว้บูชา นะครับ โอ้โชคดีจัง ผมยิ่ง อยากได้อยู่แล้วนะครับผมยิ่งอยากได้อยู่แล้วนะครับผมตะกรุดรุ่นแรกตั้งแต่ก่อนท่านจะมาอยู่กาฬสินธุ์ผมถือว่าผมโชคดีนะครับผม นะครับจานมือโยนให้กับมือเลยนะครับครับสุดท้ายขอบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชม อี พี นี้ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ